อืมมา อืมถึงผมจะเล่นผ่านช้าแต่ผมก็เล่นผ่านนะครับ อ่า เนี่ยแหละความพยายามของผม มันไม่สูญเปล่าถึงมันจะนานหน่อยแต่ผมก็ได้พยายามแล้ว เอาละยี่สิบสองวิสุดท้ายเรามาเล่นด่านนี้จากลาอย่างงดงามกันดีกว่านะครับอ่าก็ถือว่าได้ทำเงินด้วยนะก่อนจากกันนะ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างดีๆที่ผ่านมานะหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกในอนาคตนะไม่เป็นไรขอบใจไม่ต้องเจอกันอีกแล้วขอให้พวกนายโชคดีบาย เจอกันใหม่เมืองหน้าแล้วไปละ Good luck have fun เคลียร์ มาสเตอร์เชฟแห่ง Morning Cereal ป่ะ ร้านใหม่กันเลย เมืองใหม่แล้วสามารถลองทำอาหารใหม่ได้แล้วล่ะโอเคไปกันเลย ไปซื้อตั๋วขึ้นรถไฟกันดีกว่าครับ มาครับอืมเมืองใหม่จะเป็นยังไงกันนะ ไปก่อนนะบ้านเกิดไปก่อนนะคุณลุง ผม กลับ อ่าผมออกเดินทางก่อนละจะบอกว่ากลับเข้าเมืองก็ไม่ใช่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นการออกเดินทางนะครับผมไปก่อนนะคุณลุง bye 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 นะครับ bye bye นะครับนี่จำภาพไว้ครับ bye bye นะครับเมือง อ่าบ้านเกิดนะครับ ไปแล้วเปิด บัตร วี ไอ พี อ๋อนี่ไงขอเชิญเชฟเข้าร่วมอีเวนต์อาหารระดับโลกซึ่งจัดขึ้นที่เมืองอเมซอนอีเวนต์นี้จะนำเสนออาหารที่ปรุงด้วยวัตถุดิบจากป่าฝนเขตร้อนภายใต้สโลแกนโต๊ะอาหารจากธรรมชาติสถานที่เมืองอเมซอนผู้จัดงานสมาคมเชฟระดับโลกกรุณาเดินทางมาพร้อมกับไกด์เนื่องจากเมืองอเมซอนเป็นป่าดงดิบฮะ ผมต้องไปป่าดงดิบเหรอสรุปผม ไม่ได้เข้าเมืองเหรอเนี่ย โอ้ปูนปูน อ๋อ ถึงกับขั้นต้องโหลด map ใหม่เลยนะอ่าสักครู่ครับสักครู่เป็นป่าอเมซอนเหรอฮะเมืองนี่คือมันเป็นเมืองน้องน้องกบนั่นใช่ไหม มันต้องเป็นน้องกบแน่เลยอ่ะ นี่ไงน้องกบจริงด้วย อือมีปลาอะไรด้วยอ่ะนั่นคือเมนูที่เราต้องทำเหรอ โอ้แม่เจ้า โคตรเยอะ อะไรอ่ะ เอาโหลด กำลังโหลดอยู่ฮะ ใจเย็นนะเกมบอก เฮ้ย เฮ้ยเพลงมัน โอ้โหเพลงมันชุมบ้าประรำปำป้าบ้างเลยมากเลยฮะ เฮ้ย ก็โอเคนะ ว่าแต่ผมจะได้เล่นเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ ผมจะได้กดเล่นยัง เอิ่ม มันจะจะจะโหลดอีกนานไหมฮะ เอิ่มยังไงดีอะ What ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ โอ้เอิม เออยังไงล่ะฮะ อืม เออคือเอ่ม ฮัลโหล เอ้ยมีใครอยู่ไหมเอ้ยผมต้องเปิดปิดเกมมาจริงเหรอ ก็ได้ครับ ก็ได้ เอางั้นก็ได้ อืม ไม่เป็นไร <laughs> มันอาจจะต้องรีเกมหน่อยฮะอ่าโอเครีก็รี มันแบบอุ้ยเมืองใหม่โอ้โหเพิ่งมา ครั้งแรกนี่แบบอืมเราจะต้อง รีเกมสักทีหนึ่งนะฮะ อูแต่เมื่อกี้คือแบบอะไรอ่ะทำไมร้านมันเยอะจังวะ ผมเห็นแล้วผมปวดกระบาลเลยวะ <laughs> โอ้เห็นแล้วผมปวดกระบาลเลยวะ แม่งเอ้ย ซีรีส์นี่ยาวถึงลากยาวถึง อี พี สามร้อยแน่เลยเนี่ย อืมร้านแม่งเยอะมากอะดูดิ เออโหลดเสร็จแล้วอ่ะมา ดูเมืองสิครับ โอ้ไม่กอด โอ้คือมันทำเสร็จแล้วจนมันไอ้นี่ได้แล้วเหรอ มาเปิดร้านอาหารสุดท้ายกันในเมืองเถอะจนมันขึ้นรถบรรทุกทัวร์บรรทุกไปได้แล้วเหรอ อ๋อเหรอ โอ้เมืองแอบเมืองสวยอยู่นะนี่เมืองน้องกบจริงด้วยฮะน้องกบชุมบ้าประรำปัมป้าเนี่ยฮะ เมืองน้องกบ น้องกบอบอบ ไหนๆก็มาเมืองใหม่แล้วอะเราเปิดตุ๊กตาเลยปะ เกี่ยวอะไรวะ คือตุ๊กตาเนี่ยผมมีอยู่กี่ใบวะแปดสิบกว่าใบครับเปิดไปได้โชคดีครับแต่เปิดมาผมก็อาจจะไม่ได้เล่นหรอกครับ ก็ก็ก็เปิดประตูเปิดออกดู ดึมดึม โอ้โหตัวเก่าเหรอ ไอตัวใหม่นี่ว่า อย่างนั้นก็ได้ตัวใหม่ครับก็ก็ก็เปิดประตูอีกรอบ เปิดประตูเปิดเอาดูเปิดเลยตื่นเต้นอ๋อ ก็ดีฮะตัวใหม่ฮะน่ารักดีครับแค่นั้นแหละฮะไปพอเลิก <laughs> ไปเล่นเกมกันดีกว่าไปทำอาหารกันเถอะเมืองสวยเนาะมันแบบมัน อ๋อนี่ไงเลโอนาร์โด เลโอนาร์ดไม่ใช่เลโอนาร์โดนะมันนักบอลเลโอนาร์ดนะฮะน้องกบ โอเคป่ะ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  เล่นกัน ราคาพิเศษอะไรไม่เอาไม่ซื้อผมกดผิด เขามาขายของให้ผมเมื่อกี้ น้องเลโอนาร์ด อย่าเพิ่งกินสิ ฉันจะทำปลาย่างให้นายกินเอง อืมตอนได้รับบัตรเชิญก็ตัดสินใจว่าจะท้าทายสิ่งใหม่ดูแล้วมีอีเวนต์อาหารระดับโลกจัดที่นี่ตื่นเต้นจัง <laughs> หน้าร้อนมาเชียวฮะ ปาปาปา โอ้ เราจะได้เปิดประสบการณ์อาหารเมืองแห่งอเมซอนลิลี่ อืมผมไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่ามันข้ามไปเมืองนู้นแล้วมั้ง ตอนนี้มันน่าจะถึงอีกเมืองหนึ่งครับ ภารกิจสะพานหกครั้งเถอะ อะไรหน้าวะ โอ้โหร้าน ใช้ปลาที่ชื่อปลาคูดำตัวใหญ่ทำอาหารล่ะ ปลาคูดำเหรอ นี่คือปลาคูดำ หน้าตาปลามันแบบโอ้เบื่อ อุ๊ย ลูกค้าใหม่ แล้วมันใหญ่ไหมนะอะไรตอนนี้แหละ อืมว้าวตัวใหญ่กว่าเซาลิอีกมั้งเนี่ยย่างปลาได้ถึงสามตัวในครั้งเดียวนะ เอาจริงดิ ปลาคูดำตัวใหญ่ย่างสดๆร้อนๆเชิญชิมได้เลย เอ้ย มันถือตุ๊กตามา โอ้รับโยรับโยมาเจอกันนานเลยนะ โอ้อร่อยรับโยรับโย เข้าคุณคุณนี้ก็ไม่เจอนานเหมือนกัน อ๋อเหรอปลาคูดำ ทำได้สามที่เลยเหรอดีจัง อุ้ยนี่น้ำอะไรอ่ะ มันรู้อ่ะ อุ้ยลูกค้าใหม่เพียบเลยอ่ะ ลูกค้าเป็นชนเผ่าเพียบเลยครับ เอาเอาโครงหอกเราไปแทงชาวบ้านเขานะ ใจเย็นนะ เอออร่อยจังเลยอ่ะเออมีนก นก นก นกอะไรวะ นกเงือก เออ บอกนกกระยาง นกกระยางมันขายาวไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยยังไม่ได้ชื่นชมร้านเลย ขอดูร้านใหม่หน่อย ร้านแรกมันน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ปะ เออ โอ้ มีรูปปงรูปปั้นอะไรอะ ฮะ โอ้ต้องเอาชามใส่อย่างนี้ด้วยเหรอ เพิ่มความเลื่อนมากมาอีก คือใหญ่ใหญ่วะ คืออย่าง โอ้ เดี๋ยวนะ เรานั่งอยู่บนที่สูงอีกแล้วปะร้านอาหารเราอยู่ที่สูงนี่ ใช่ใช่ใช่เห็นปะมันเป็นวิวน้ำตกข้างนอกอ่ะ เออ มันเป็นวิวน้ำตก มันมีรูปปั้นชนเผ่าสองอันทำหน้า งืออย่างเงี้ยฮะอยู่ข้างหน้าเราครับ แล้วเราก็เป็นบาร์เคาน์เตอร์แบบ เหมือนแบบอ๋อนี่เราอยู่บนสะพานปะเออแบบสะพานทางเดินของนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาเจอร้านอาหารแล้วอุ้ยแวะซะหน่อยดีกว่าอืมอย่างเงี้ย เออเนาะมันเหมือนอย่างนั้นเลยอะบรรยากาศใช่เลยอะเหมือนเราแบบเป็นจุดพักผ่อนเฉยๆแล้วก็เอาปลามาให้เขากินนะบอกปลาที่เก็บจากน้ำตกวิวข้างหน้าเนี่ยแหละ ปลาคูดำ ปลาคู่นามาทาทาปล่อยมันไปหรือที่เป็นไม่อยากจะเก็บมันอีกต่อไปปล่อยออกมาอย่าซ่อนเล่นน้ำกัวรานา น้ำกัวรานาเหรอ นี่น้ำกัวรานาอันนี้ปลาคูดำย่างอ่า แล้วก็นี่มันอะไรอะเครเครปโคน ฮะจานปู จานปูคือ คืออ๋อต้องเพิ่มอันนี้ใช่ไหม อืมแล้วนี่คืออะไรอะสล็อตจานเครปโคน อ๋อกูวางได้เพิ่มเหรอ อ่าวางเพิ่ม ใช่ใช่สองอันมันน้อยไป อันนี้คือเครปโคนนะครับ ปู ฮะ อะไรวะ เครปโคน จานปู ก็คืออันนี้คือเนื้อปูเหรอ อ๋อ มันเป็นชื่อครับ อย่างนี้นี่เอง อืม เข้าใจปะ ก็พอเข้าใจอยู่แหละ อ่ะอัพปลาไปเลยหนึ่งตัวให้ฮะ มันเป็น อ๋อ นั่นไง เห็นว่ามันอยู่ด้านขวา หน้าโหลด อุ้ย แล้วในน้ำมันใส่อะไรขนาดนั้นน่ะแม่เจ้า โอ้จะทำได้ไหมเนี่ย ได้อยู่หรอมั้ง ไม่น่ายากขนาดนั้น ป่ะ สเตรทที่สาม นี่ไงมีน้องหัวจงหัวใจเลย มาเพียบเลยฮะ แต่เราจะไม่ใช้นะ เพราะว่า เขาให้เงินน้อย <laughs> เออเขาให้เงินน้อย เขาอาจจะให้เงินเยอะก็ได้ อะไรเนี่ย ใครมันมาแจ้งตรงแจ้งเตือน ผมว่าผมปิดแจ้งเตือนไปแล้วนะ แต่มันมาแจ้งเตือนผมได้ยังไงวะ เออ มันแจ้งเตือนอย่างงี้ไม่ดีนะฮะ ปิดได้ปะวะ ปิดดิ ปิด ปิด อ้าว ปิดไม่ได้อีกบัดโถเอ้ย ช่างมันแล้วกัน มันแจ้งเตือนอย่างงี้ไม่ดีนะฮะ ไม่งั้นผมเล่นไปนี่ พลาดได้เลยนะ มองไม่เห็นออเดอร์ลูกค้าเลย โอ้ผมก็ปิดแจ้งเตือนไปแล้วอะทำไมมันถึงแจ้งให้ผมอีกวะ กูรู้ด้วยตัวเองแล้วอะ จะว่าไปตอนนี้มันมีอีเวนต์สับอยู่นี่ว่า เอ้าผมลืม อ๋อ มันมีปูกับหอยครับทุกคนนี่ไง อ๋อเหรอ เออดีเนาะ เนี่ย มันตรงนี้เป็นหอยครับ ตรงนี้เป็นปู อ๋อ ก็คือต้องรอลูกค้าสั่งก่อนว่างั้นเถอะ อืม เราจะได้อัพไอ้เวลาตรงนี้ให้เต็ม เปลี่ยนเปลี่ยน เก็บเงินนะ เก็บเงิน ตอนนี้ผมได้เงินทุนมาจากร้านที่แล้วนะ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ดีฮะ ก็ดี <laughs> ก็เหนื่อยดีฮะ แต่ไม่ได้เล่นครบทุกด่านหรอกครับ ไม่ไหวอะ เหนื่อย อะไรวะ อันนี้คืออะไรอะ ฮะ โอ้ ต้องกดทำอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย ทำไมมันยุ่งยากจังวะ ความยุ่งยากก็มาวะ อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องต้มอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอ โอ้ คือต้องทำให้มันเป็นรูปบวกอย่างนี้ตลอดไว้เหรอฮะ เพื่อที่จะได้ต้มอันนี้ มันคือเนื้อปลามั้ง เหมือนเนื้อปลาต้มเลยอะ แล้วทำไมเราต้องคลุกน้ำก่อนด้วยวะ แล้วทำไมเรากดใส่ไม่ได้เลย อ่ะ มันเหมือนมันจะทำอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยหรอ แล้วไอ้เต่าพวกนี้คืออะไรวะ มีอะไรเยอะ อันนี้ก็ ใส่ปงใส่ปลามั้ง ไอ้ร้านปลานี่มันทำให้นึกถึงผมทำให้ผมนึกถึง นึกถึงผมเลยวะ ทำให้ผมนึกถึงร้านแรกของเมืองที่แล้วเลยอ่ะ มันก็เป็นปลาปลาอะไรอย่างงี้ปะ เมืองที่แล้วหรือเมืองไหนสักเมืองเนี่ยแหละ มันก็มันก็ทำปลาแล้วมันก็กดอะไรไม่รู้สี่อย่างสี่อย่างตรงกลางอะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ชิลดี ขอเล่นชิลๆบ้างเลยฮะ เมื่อกี้คือแบบ อื้อหือเครียดเลือดตาแทบกระเด็น แบบโอ้แม่เจ้า ฉันต้องทำเยอะขนาดนี้เลยหรือ แค่นี้ฉันก็ไม่ไหวแล้ว ให้ตายเถอะโรบิน โรบิน ที่อยู่ในวันพีซเหรอ ใช่ครับ มุกอะไรวะ เอาเลยปลา อืม อันนี้อะไรไม่รู้ รอแป๊บนึง อันนี้รอแป๊บนึง อะไรก็ไม่รู้ โอ้แล้วจะทำไงให้ไม่ได้สองอันอย่างนั้นน่ะ หรือว่ามัน โอ้โห มันต้องกด มันต้องกดทำรอเหรอ เออ ถ้าลูกค้าสั่งอย่างนี้มันไม่ทันนะน่า ใช่ใช่ใช่มันไม่ทัน ไม่งั้นลูกค้าด่าผมอีกแบบ โอ้ยทำอะไรช้าจริงๆเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่งนะ โอ้ มันไม่ทันจริงๆอ่ะ ผมต้องไปอัพแล้วมั้ง เออ ต้องไปอัพเพิ่มแล้ว มันจะทำได้ปะวะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกัน ตึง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  เขายังไม่เปลี่ยนเพลงร้านอีกเหรอ <laughs> เขาขี้เกียจคิดเพลงใหม่ใช่ไหมผมรู้นะ ผมว่าเขาขี้เกียจขี้เกียจคิดเพลงใหม่แหละ ขนาดยังยังน้อยยังดีนะที่เพลงเมืองก็ยังเปลี่ยนอะ ปลานี่ไม่ทันอะ นี่เติมไม่ทันอะ แล้วเราไปเพิ่มอัปเกรดไอ้ของด้านขวานี้ดีกว่า ไม่รู้มันคืออะไร เจ้าก้อนปลาหั่นเต๋ามั้ง น่าจะเป็นเนื้อปลาหั่นเต๋า เนื้อปลาคูดำอะ อะไรเพิ่มมา มะเขือเทศ มีมะเขือเทศด้วยเหรอ เมื่อกี้คืออะไรฮะ หม้อสตูซีฟู้ด อืม เนื้อปลาจริงด้วย อ๋อ สตูซีฟู้ดเหรอ ก็ดี ให้มันเร็วหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็เพิ่มสัก สล็อต เหมือนมันต้องทำทีละอันว่ะทุกคน เออ มันทำทีละอันนะเนี่ย โอ้จริงดิ โอ้เออผมเปลี่ยนหน้าตามันหน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไร เปลี่ยน เงินเยอะ <laughs> เออ เงินเยอะอยู่ตอนเนี้ย เปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนได้ เอ่อ อันนี้ล่ะ ยังไม่ต้องก็ได้อะ อืม เปลี่ยนอะไรอีก ไอ้นี่ก็ต้องเปลี่ยน เออ ใช่ เออ อันนี้ก็ต้องเพิ่ม อัพเพิ่ม เพราะว่ามันช้าไม่ได้ครับ แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเงินหมดนะ <laughs> หมื่นสามแล้วครับ ตอนนี้เริ่มหมื่นสามแล้ว ไม่ค่อยมีต้นทุนจากร้านที่แล้วมากเท่าไหร่จะเจอขาดทุนเลยก็ว่าได้ครับ เสียเยอะฮะ เสียหายหลายแสนเหมือนกันครับร้านที่แล้วเนี่ย แต่นี้ชื่อร้านเลยนะ เออ มันชื่อร้านเลยวะ <laughs> เออผมลืมอ่านชื่ออ่ะ เออ อืม เรากดอะไรก่อนวะ คืออันเนี้ยเรากดก่อนไม่ได้เว้ย เราต้องรอลูกค้า แต่ตอนนี้ทำได้เพราะว่ามัน อ้าว แล้วปลาล่ะ ปลาไม่ทำล่ะอุ้ย โอ้ย ทีเดียวได้สองอย่างนี้เหรอ เออ ดีดี เออ เนี่ยแหละที่ผมหา หมายถึง ผมก็นึกว่าแบบ มันจะไอ้นั่น อ๋อ มะเขือเทศ มันจะได้ทำได้แค่ทีละอัน อ๋อ แต่ไม่ได้นี่เหรอ ถ้างั้นผมอัพไอ้นี่เลยดีกว่า สาม สามที่เลยดีกว่า มันจะได้แบบเยอะๆไปเลยฮะ มันจะมีแค่นี้ใช่ปะ มันคงไม่มีอะไรเยอะกว่านี้แล้วปะ แต่ด้านขวานี้อะไร มันยังไม่เปิดเยอะเลยอะ มันคงมีเยอะกว่านี้แหละ ตึงตึงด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 ึง ตึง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 ดึงดึงดึงตึงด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 ึง ตึงดึงดึงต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 ึง เสร็จแล้ว โอ้ได้คะแนนมาแล้วฮะ อืมเริ่มต้นด้วยแปดร้อยน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยว และน้องแพนด้าโจ น้องโจเพิ่มระยะเวลาคอมโบ ไม่ค่อยดีเลยเนาะ เออ ไม่ค่อยดีเลยอะ ลีลาคุมาน่าจะยังดีกว่ามั้ง มีโอกาสสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ ไม่ดีเหมือนกันแหละ ใช้เช่ารันเนี่ยแหละ ดีสุดละ เท่าที่ผมส่องมาเนี่ยตัวเองเนี่ยนะ เนี่ยน่าจะดีสุดละ แต่คู่หูใหม่ๆที่มันทำมาก็คงโหดขึ้นแล้ว เขาก็ทำมาให้คนเติมคู่หูใหม่ๆนั่นแหละ ของเก่าแล้วได้ทำยังไง มันก็เก่าอะ อืม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเสียใจหรอก แต่ผมชอบไอ้นี่มากเลยที่ทำปลาทีได้สามอันได้สามอันอย่างเงี้ย มันเร็วดีอ่ะ เออ หรือมันไม่ดีวะ ผมก็ยังหาข้อไม่ดีไม่ได้ของมันอยู่นะ ยังคิดไม่ออกเลยว่ามันไม่ดีตรงไหน เออเนี่ยมันดีมากเลย เราก็กดทำต่อ ไม่ต้องอัพอะไรด้วย มันให้ฟรีมาอย่างเงี้ย หรือว่ามันแบบเออใจดีให้หน่อย อ่า อ่า เดี๋ยวช่วยนิดนึง แค่ด่านนี้นะ ด่านหน้า เอิ่ม ช่วยตัวเองนะ อืม ปลามะเขือเทศ ปลามะเขือเทศก็คือเอามะเขือเทศหยิบมา แล้วก็ปาใส่ลูกค้า บอกสั่งอะไรนักหนา พอแล้ว หิวก็กลับไปกินข้าวที่บ้านไป <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะ งะอ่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 ะ ชอบลูกค้าหน้าชนเผ่าอ่ะ เออ มันน่ารักดีอ่ะ <laughs> แล้วมันถือหอกมาควงไปโดนลูกค้าท่านอื่นหรอก เอ๊ะ นายนี่มันดื้อจริงๆนะ ฉันเตือนนายตั้งแต่ stage แรกๆแล้วนะว่าถือหอกดีๆนะ อืม ลูกค้าหอกหัก มา อ๋อ อ๋อ สุดหล่อ สุดหล่อคือผมทำไม่ทันนะครับ <laughs> กินดอกไม้ไปก่อนแล้วกันนะ มา ได้สี่พันเลยอะ ถือว่าเยอะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เป็น อิทธิพลจาก คู่หูเอง <laughs> เออ ไอ้คู่หูซ่อมกับคะแนนของผม ผมว่าผมมันดีแล้วแหละ วิอะไรอ่ะ อะไรไม่รู้มาเพิ่มด้วยนะกลัวจัง เอาไว้ใส่ปูค่ะ ปูค่ะปูเนื้อปูเนื้อปูอะไรนี่มั้ง อ๋อ มันเป็นเครื่องเคียงเหรอ อ๋อ โอเค อืม แต่คู่หูด่านหัวหัวใจมัน ผมยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ มันก็ดีเลยมันก็ได้เงิน แต่มันยังได้ไม่เยอะอ่ะ แต่ผมก็ไม่อยากอัพแล้วอ่ะ มันก็เสียดายตังค์อ่ะ <laughs> ก็มันเสียดายตังค์มากเลยนะ เอ่อ อืม โอ้ yeah อ๋อ หรือว่า มันเปลี่ยนที่จานกันวะ ผมว่าเนื้อเนี่ยน่าจะเป็นเนื้ออันเดียวแหละ ถูกแล้ว มั้ง ถ้าผมเข้าใจถูกนะ ปลา ปลาอยู่ไหนหมด ปลาทำไม่ทันเลยเหรอ ปลา ปู อันเนี้ยปูไม่ใช่ปลา เออ อันนี้เป็นจานใส่จานแบบปูมั้ง อันนี้เป็นจานแบบหอย แล้วก็เอาเนื้อเนื้อปูไปใส่ ใช่เหรอวะ มันคืออย่างงี้เหรอ อันนั้นมันเคฟโคนไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ปูนี่ เออ มันเป็นเคฟโคนเฉยๆ เคฟโคนแบบ แบบนั้นอะ ไม่รู้เรียกว่าไงอะงงลืมกัน อ่ะ ทำไมมันไม่มีลูกค้าเรียวนาดมาวะ เออ มันน่าจะเอาแบบลูกค้าของเจ้าของเมืองนั้นๆมาเนาะ หรือว่ามันจะมีบิ๊กเลียวนาดมาแทน แล้วทำไมผมไม่ทำปลา ผมทำอะไรอยู่เนี่ย นั่งโม้อยู่เนี่ย ปลาตรงกลางเนี่ยไม่ทำวะ เอา ทำ เสิร์ฟ เดี๋ยวก็ไม่ทันอะ มัวตะโม ปู ปูปลาปลาปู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 อยู่เนี่ย ปูปลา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 ปลาปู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 ปลา แป๊บนึงครับ ใจเย็น ไม่รีบนะ อย่าเพิ่ง ถ้ารีบเดี๋ยวข้าวไม่อร่อยนะ มันเหมือนตอนเราแบบ กำลังหุงข้าวอะฮะ แล้วเราไปกินข้าวแบบ เรารีบตักออกก่อนเนี่ย แต่ข้าวยังสุกไม่ดี มันก็จะเปียกใช่ไหม เออ มันจะเป็นข้าวแฉะๆ แต่ถ้าเราอดทนรออีกสักหน่อยนะฮะ อีกสัก เอิ่ม สิบนาที ยี่สิบนาทีนิดๆนะฮะ มันก็จะแบบได้ข้าวแบบร่วนๆ เคี้ยวกรุบๆ หอมๆ หม่นๆ นุ่มนิ่ม ไม่เฉอะแฉะ และอิ่มและอร่อย เทียบแบบนี้ได้ปะ มา ด่านสุดท้ายแล้ว อ้าว ลืม มันชอบลืมไปด้านขวา ถ้า ไม่ลืมด้านขวาก็ลืมตรงกลาง ไม่ลืมตรงกลางก็ลืมด้านขวา Oh yeah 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 เอ้ยคุณลูกค้าไม่เจอกันนานเลย อยู่ที่เมืองไหนวะ เมืองออกจีนๆหน่อยนะ เดี๋ยว มันสั่งอะไร โอ้โห เดี๋ยวก่อน เกินไปแล้ว อย่างนี้คือเกินไปแล้วนะฮะ เกินไปแล้ว ทำไม่ทันนะฮะ ใจเย็น ใจเย็นๆ แล้วฟังฉันสักหน่อย อืม แป๊บนึงนะ อุ้ยทันไหมเนี่ย อุ้ยทันอยู่ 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 เออ ทันอยู่ ปลา ปลามะเขือ เย้ ชายโย เสร็จแล้ว โอ้ไปหาชื่อร้านก่อนไปดูชื่อร้านแล้วผมจะได้มาตั้งชื่อคลิป <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูชื่อร้านดิ ปกติตอนเปิดมันจะไอ้นั่นให้อะแต่นี่คือมันโหลดแล้วมัน อะอะไรอะสล็อตข้าวสวยเหรอเอาเพิ่มไปก่อนเลยละกันไม่รู้คืออะไร <laughs> มีข้าวด้วยเหรอ โอ้เมื่อกี้เพิ่งเทียบข้าวเองอันนี้มันคือจานปูมันต้องเป็นจานหอยแน่นอนนะ เออเดี๋ยว อี พี หน้าได้เปิดกันนะครับตอนนี้ก็ผมขอพักก่อนแล้วกันนะเล่นแค่นี้นะครับเล่นวันนี้จิตแจ่มใสครับผม ชื่อร้าน Jungle Fish นะครับอ๋อ ปลาปลาป่านะครับ เอิ่ม เออ Jungle น่าจะแปลว่าป่า Fish ก็คงปลา อ้าวชื่อป่าปลาเหรอป่าปลา <laughs> โอเคร้านป่าปลานะครับ Jungle Fish นะ โอเคขอบคุณที่รับชมนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายไปก่อนนะ